มาถึงธีมประจำวันของเรากันบ้างนะครับ ก็คือกรณีของ MORE Return นะครับว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดปัญหาเฉพาะกับตัว MORE ละครับ หลายคนตั้งคำถามใหญ่ๆเลย และจะป้องกันอย่างไรไม่ให้เกิดสถานการณ์ในลักษณะแบบเดียวกันนี้อีก วันนี้คุยประเด็นนี้กันนะครับ กับกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัดคุณประกิตสิริวัฒนเกต สวัสดีครับพี่ปิงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณวิทย์ครับ คุณเฟิร์นครับ สวัสดีครับ
น่าจะคุยเรื่องนี้หลายรอบเลยเหมือนกันนะคะคุณประกิตย้ำกันอีกครั้งหนึ่งละกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าต้อง
<laughs>
อืม
ยอมรับนะคะว่าเป็นข่าวใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและหลายคนตั้งคำถามหลายโบรกเกอร์กว่าสิบรายทีเดียวนะคะที่จริงๆน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องของการดูการซื้อขายหรือว่าธุรกรรมที่เกิดขึ้นกลับเป็นผู้เสียหายซะเองช่องโหว่ของเหตุการณ์นี้คืออะไรคะคุณประกิตคะ
เอ่อ จริงๆแล้วต้อง ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมมองว่า เอ่อ ปัญหาของมอเนี่ย หรือเรื่องที่เกิดขึ้นกับมอเนี่ย ไม่ได้เป็น ไม่ได้เกิดจากกฎระเบียบนะ หรือข้อบังคับของตลาดทุนนะ ของกลต.แล้วก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ย ไม่ได้มีปัญหานะครับ ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ กฎระเบียบ คือ คือกฎระเบียบเนี่ยจะให้มันตึงมากกว่านี้ก็ได้ ให้มันเข้มงวดมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่า
อืมอืม
มันจะไม่เอื้อให้กับการดำเนินงานในอุตสาหกรรมนะครับ ถ้ามันตึงมากเกินไปเนี่ย
อืม
การ การดำเนินงานก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องแสวงหาผลตอบแทนอะไรทั้งนั้นนะครับ
อืม
แต่ถ้ามันอ่อนเกินไปอ่ะ มันก็จะเต็มมาด้วย เอ่อ ข้อผิดพลาดต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันผมว่ากฎระเบียบมันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับเพียงแต่ว่าช่องว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ
อืม
เอ่อ ตลาดก็ให้ความยืดหยุ่นในการพิจารณานะครับ ในการที่จะวางหลักทรัพย์ค้ำประกันนะ หรือการ เอ่อ ระดับในการปล่อยมาร์จิ้นเนี่ยให้กับบรรดาโบรกเกอร์เป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ถ้าถามว่าอะไรที่เป็นช่องโหว่เนี่ย ก็คือการปล่อยให้กับโบรกเกอร์เป็นผู้ตัดสินใจเนี่ยแหละ
อืม
นะครับ แต่ถ้าไม่ให้โบรกเกอร์ตัดสินใจก็ไม่ได้ ถูกไหม
อืม
อืม
เพราะว่า เพราะว่ามันก็จะกลายเป็นว่าก็ทำให้เขาที่จะดำเนินธุรกิจได้ยากลำบากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาของมอก็คือว่าการที่ เอ่อ บรรดาโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยอนุญาตนะครับ ให้เขาเนี่ยนำหุ้นของตัวเองเนี่ยมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ในบัญชี
อืม
cash balance นะครับ เพื่อที่จะได้ได้วงเงินในการที่จะไปส่งคำสั่งซื้อก่อน แล้วก็มาชำระเงินอีกทีหนึ่งใน
อืม
ทีบวกสอง
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็มีข้อสงสัยว่าเขาอาจจะไม่เอาเงินมาชำระ ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เอาเงินมาชำระ
อืม
โอเคไหมครับแต่ว่าคำ
อืม
ค่ะ
สั่งซื้อเนี่ยได้ไปซื้อไปแล้ว แล้วก็ทำให้คนที่วางคำสั่งขายเนี่ยได้สามารถขายของในระดับที่ค่อนข้างแพงและได้ได้เป็นปริมาณมากนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่เอาเงินมาชำระ ใครที่จะต้องเป็นคนชำระแทน
อืม
ก็ตามหลักแล้วก็ต้องเป็นโบรกเกอร์ ซึ่งเป็นคนรับออเดอร์ซื้อต้องเป็นคนชำระแทนนะครับ
อือฮึ
จะเห็นได้ว่าปัญหามันเกิดจากที่โบรกเกอร์เนี่ยแหละ เขาไม่ได้มีใครไปบังคับให้โบรกเกอร์ต้องปล่อย นะครับต้องให้วงเงินหรือต้องปล่อย margin นะครับคือถ้าเป็นถ้าเป็นบัญชี margin ก็คือต้องปล่อย margin อันนี้พอดีมันเป็นบัญชี cash balance นะก็ก็คือต้องปล่อยวงเงินให้ให้ไปซื้อเนี่ยไม่มีใครจับมือโบรกเกอร์ไปบังคับนะฮะไม่มีโบรกเกอร์ตัดสินใจเองนะครับดังนั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โบรกเกอร์เองต้องกลับมาทบทวนว่า
อืม
เอ้ยเอ่อความความหละหลวมของตัวเองหรือต้องเพิ่มความเข้มงวดไหมนะครับในการที่จะอนุมัติวงเงินต่างๆนะครับ ในการพิจารณาหลักประกันเนี่ยให้มันมีความเข้มงวดมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเพียงแต่ว่า
อืม
มันก็เป็นจุดอ่อนว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันมีการแข่งขันกันสูงเนื่องจากว่ามันมีเสรีค่าคอม
อืม
นะครับแล้วก็มีการแข่งขันกันที่ค่อนข้างเสรีซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ นะครับธุรกิจหลายๆธุรกิจมันก็เป็นเสรีใช่ไหมครับแล้วก็มี price war กัน ต้องเข้าใจก่อนว่าโบรกเกอร์เนี่ยมีมีแนวทางจริงๆแล้วมันมีรายได้มาจากหลายช่องทาง
อืม อืม
นะครับหลายช่องทางแต่ว่าช่องทางหลักเนี่ยมันมาจากธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยมีรายได้หลักๆมาสองส่วนส่วนแรกก็คือค่าคอมมิชชั่น จากการซื้อขายส่วนที่สองก็คือเรื่องของวงเงินในการปล่อย margin นะครับมันก็จะได้เรื่องดอกเบี้ยเข้ามาได้อยู่สองส่วนนะครับทีนี้ บรรดาโบรกเกอร์ที่มีขนาดการขนาดเล็กลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้เยอะ เขาก็จะสู้บรรดาโบรกเกอร์ใหญ่ไม่ได้เขาก็ใช้วิธีในการที่จะลดค่าคอมลงมาเยอะๆ
อืม
พอลดค่าคอมลงมาเพื่อจูงใจให้คนเข้ามาเนี่ยนะครับก็สนับสนุนหารายได้ยังไงอ่ะ
อืม
คนเข้ามาเยอะก็อาจจะยังรายได้ไม่มากพอใช่ไหมครับก็ต้องปล่อย margin ให้เยอะๆ ปล่อย margin ให้เยอะๆก็ได้ดอกเบี้ยเข้ามาเห็นไหมรายได้มันก็จะขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่เขาเลือกที่จะปล่อย
อืม
margin หรือให้วงเงินในการซื้อขายเยอะๆเนี่ย มันก็ take risk ในตัวมันเอง ในเมื่อคุณยอม take risk อะครับ คุณก็ต้องยอมรับปัญหาบางอย่างนะ นะครับ
อืม
ครับคุณเป็นครับถามงี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องกฎระเบียบเป็นเรื่องของนโยบายของแต่ละโบรกเกอร์ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วเราจะมีมาตรการอย่างไรส่วนไหนบ้างที่ควรจะเดินหน้าเข้ามาและแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกครับ
ครับ ใช่ เอ่อผมคิดว่าบรรดาโบรกเกอร์ถ้ามาตรการนะครับบรรดาโบรกเกอร์เนี่ยต้องอันนี้ข้อแรกนะก่อนนะครับต้องรวมตัวกัน นะครับรวมตัวกันแล้วก็
อืมๆ
จับมือกันให้เข้มแข็งมากกว่านี้แล้วก็อาจจะต้องใช้คำว่านะครับอาจจะต้องร่วมมือกันที่จะไม่เล่น price war กัน เมื่อคุณไม่เล่น
อืม
price war กัน นะครับเราก็โฟกัสไปที่การให้บริการด้านอื่นๆเช่นปรับปรุงระบบนะฮะระบบการซื้อขายให้ดีขึ้นปรับปรุงเรื่องของเจ้าหน้าที่การตลาดอะไรแล้วก็ทำการตลาดในรูปแบบส่งเสริมอื่นๆที่ไม่ได้เล่นเรื่อง price war กันเนี่ยเขาก็จะมีรายได้ที่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาเรื่องของการปล่อยวงเงิน ปล่อย margin ให้เยอะอันนี้คือมองโลกในแง่ดีนะ เพราะสุดท้ายแล้วบางโบรกเกอร์ถ้าอยากจะเฮ้ยได้เงินจากค่าคอมเยอะแล้วฉันอยากจะเนี่ยได้เงินเยอะมากขึ้นอีกก็อยากจะไป take risk อีกก็เป็นไปได้เคลียร์นะครับ
อืม
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คงต้องทำให้บรรดาโบรกเล็กอยู่ได้ด้วยค่าคอมมิชชั่นด้วยมันต้องยกระดับตรงนี้ขึ้นมานิดหนึ่งบรรดาโบรกเกอร์ต้องร่วมมือกันอย่างที่สองนะครับเนื่องจากว่า บรรดาโบรกเกอร์มีภาวะความเสี่ยงละเรื่องสภาพคล่องเราได้เห็นจุดอ่อนตรงนี้ละ ต้องไม่ให้ปัญหานี้เนี่ยมันมาตกอยู่ที่นักลงทุนวิธีการก็คืออีงองไอเงินกองทุน เอ็น ซี เนี่ยไอเงินกองทุนรักษาระดับสภาพคล่องเนี่ยอาจจะต้องมีสูงขึ้นมากไหม นะครับเพื่อให้กองทุนตรงนี้มันมีขนาดที่ใหญ่พอเมื่อมันมีโบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่งมีปัญหาจะได้เอาเงินตรงนี้เนี่ยมาช่วยได้ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันกองตรงนี้มันก็ใหญ่พอ แต่มันจะดีกว่านี้ที่มันใหญ่มากกว่านี้ เคลียร์นะครับ
<chuckles> ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อที่สามเลยอาจจะมีตัวช่วยโบรกเกอร์เช่นที่โบรกเกอร์ก็พยายามเรียกร้องกันก็คืออยากได้เห็นเครดิตบูโรบ้างก็คือสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่า
อืม
ลูกค้าคนนี้เนี่ยไปเอาหุ้นของตัวเองตรงนี้ไปวางไว้เป็นหลักประกันให้กับที่อื่นๆเนี่ยซ้ำซ้อนกันเนี่ยมากแค่ไหนคือในกรณีนี้มันมีการเอาหุ้นเนี่ยไปวางซ้ำซ้อนกันในแต่ละโบรกแล้วทำพร้อมๆกันทีเดียว
อืม
นะครับ
อืม
ก็ ก็ควรต้องอันนี้อาจจะเป็นตัวช่วยโบรกเกอร์แต่ ประเด็นนี้ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่โบรกเกอร์จะบอกว่าเป็นความผิดพลาดของระบบนะครับ เพราะว่าในเมื่อระบบมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีให้ตรวจสอบ คุณต้องรู้ว่าเนี่ยคือความเสี่ยง
อืม
ว่ามันไม่มีตรวจสอบคุณต้องรู้ว่าหลักประกันที่เขามาวางไว้กับคุณเนี่ยมันไปซ้ำซ้อนกับที่อื่นไหมคุณต้องรู้ด้วยในตัวเองมันจะเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะปล่อยอ่ะคุณต้องตรวจสอบโดยละเอียดเองตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปนะครับ
ทีนี้ประเด็นหนึ่งเฟิร์นเชื่อว่ามัน มันเป็นเรื่อง sentiment อะนะคะ คือตอนนี้พอหลายโบรกนะคะ ก็น่าจะเสียหายหลักร้อยถึงหลักพันล้าน นักลงทุนรายย่อยก็เลยอาจจะตั้งคำถามว่า
ครับ
เอ๊ะ ใน ในแง่ของตัวเขาเองในฐานะผู้ลงทุนเขาควรจะ เอ่อ ระมัดระวังสังเกตอย่างไร ต้องไปดูเหมือนเวลาเราฝากแบงก์หรือเปล่าว่า เอ๊ะ เงินกองทุนสภาพคล่องเขามีมากน้อยแค่ไหน ดู เอ่อ ในแง่ของกลยุทธ์เพื่อที่จะรับความเสี่ยง เพื่อให้เขามั่นใจว่าเงินที่เขาลงทุนกับแต่ละโบรกเนี่ยปลอดภัย เรามองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ผมมองว่าถ้าถามว่าตัวเราเองจะให้ตัวเราเองปลอดภัยนะครับจากปัญหานี้เนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณจะลงทุนผ่านบริษัทหลักทรัพย์ใดๆก็ตามอย่างที่ผมบอกนะครับว่าภายใต้กฎระเบียบที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันดีในตัวมันเองอยู่แล้วนั่นหมายความว่าภายใต้กฎระเบียบในปัจจุบันนะครับมันรองรับเพียงพอเวลามันเกิดความเสียหายระดับหนึ่งละถ้ามันต้องมีบางโบรกเกอร์ล้มลงไปเนี่ย
อืม
ลูกค้ายังไงก็ได้เงินคืนที่ฝากเอาไว้ นะครับเพราะว่าด้วยเงินกองทุนที่มีอยู่เนี่ยเชื่อว่าเพียงพอนะครับ
อืม
ส่วนหุ้นที่เราซื้อเข้าไปจะมีปัญหาไหมก็ไม่มีเพราะว่าหุ้นเราไปอยู่ที่ ที เอส ดี ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์
หลักทรัพย์
มันก็จะไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าณวันนี้ต่อให้มันมีบางโบรก มีปัญหาสภาพคล่องและต้องหยุดดำเนินการจริงๆเนี่ยลูกค้าก็ไม่มีปัญหานะครับนักลงทุนไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะเอาสบายใจอันนี้ในกรณีนะถ้านักลงทุนอยากจะเอาสบายใจคุณก็ต้องพิจารณาโบรกเกอร์ที่มีขนาดใหญ่มากพอนะครับเช่น Underbank บ้างล่ะ
อ๋อ
นะครับ underbank เนี่ยแหละ ค่อนข้าง safe สุดละ ถ้าจะบอกว่าเป็นเอาโบรกเกอร์ขนาดใหญ่ที่เปิดมานานเนี่ยก็ไม่แน่ นะครับเราก็เลยเห็นแล้วว่าหลายธุรกิจที่เปิดมานานมันก็ถ้าหละหลวมทีเดียวก็พร้อมไปเหมือนกัน ดังนั้นมันมันมันไม่ได้สำคัญที่ว่าใครใหญ่ใครเล็กแต่มันสำคัญที่ว่าใครมีเงินทุน
อืม
backup หนา ซึ่งคนที่มีเงินทุน backup หนาก็ต้องเป็นโบรกเกอร์ที่ underbank อันนี้ safe สุดนะครับทีนี้คำถามถัดมาถัดว่าณปัจจุบันเนี่ยมันจะก่อให้เกิด sentiment อะไรบ้างแบบที่เมื่อกี้คุณ
อืม
อืม
เฟิร์นได้กล่าวขึ้นมาในช่วงต้นนะครับจะ sentiment อะไรบ้างอย่างแรก ต่อให้มันตอนนี้ต่อให้มันไม่มีปัญหาแต่คนก็กลัวเหมือนกัน ใช่ไหมครับเราก็จะเลือกเอาที่สบายใจ ทีนี้ปัญหามันเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็คือเริ่มเห็นการถอนเงินออกจากในหลายๆหลายโบรกเกอร์ ไม่ใช่แค่เฉพาะโบรกเกอร์ที่มีความเสี่ยงนะ
อืม
ในหลายๆโบรกเกอร์ก็เริ่มเห็นการถอนเงินออกเพราะเขากลัวว่ามันจะลามกันเป็นทั้งระบบ
ค่ะ
ซึ่ง
อะฮะ
ลามทั้งระบบเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยเหตุผลเพราะว่าแต่ละโบรกเกอร์เขาไม่ได้ให้กู้ยืมเงินกันเอง
อืม
ถ้าถ้าแต่ละโบรกเกอร์มันให้กู้ยืมเงินกันเองเช่นเฮ้ยฉันให้เธอกู้เธอให้ดอกเบี้ยฉันกลับมาแบบที่ในอุตสาหกรรม Cryptocurrency เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะมีปัญหา Cryptocurrency ที่มันล้มกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็เพราะว่ามันให้กู้กันเอง
อืม
นะครับมันวนกันไปวนกันมาจนแบบพ่วงกันเยอะมากๆแบบไซส์ของมันใหญ่แล้วบวมมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสินเชื่อเทียมอะครับ อันนั้นมันอันตรายแต่ในในโบรกเกอร์ในเมืองไทยมันไม่ได้เป็นภายใต้กฎระเบียบเนี่ยมันคุมดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวความกังวล sentiment ตรงนี้เดี๋ยวมันก็คงหายไปนะครับแต่สิ่งที่มันจะตามมาจริงๆก็คือตอนนี้ในแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการที่คุณจะระมัดระวังในเรื่องของหุ้นที่จะมาวางไว้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน จำกัดมากขึ้นมากๆแล้วก็จำกัดหุ้นที่จะต้องมีการซื้อเช้าขายบ่ายไม่ต้องใช้เงินสดเนี่ยไอ้พวก net settlement ก็จำกัดมากขึ้น จำกัดหุ้นที่จะต้องให้
อืมๆ
margin เนี่ยมากๆหมายความว่า
อืม
ตอนนี้หุ้นถ้าเกิดคุณจะซื้อหุ้นตัวนี้แล้วคุณจะขอ margin เนี่ย
อืม
อาจจะเหลือจำนวนนิดเดียวที่เขาจะให้ margin เช่นอาจจะเป็นหุ้นแค่ใน เซ็ต ห้าสิบ หรือไม่เกินเซ็ตร้อย ถ้าเกินกว่านี้คงไม่ให้ ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นที่แพร่หลายนะครับอันนี้เนี่ยแหละมันจะส่งกระทบตามมาจริงๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่บรรดาโบรกเกอร์มีความระมัดระวังสูงกันแบบนี้เนี่ยอ้าว
อืม อืม
และไอ้ที่ผ่านมาที่มันไม่เคยระมัดระวังเนี่ย มันได้ก่อให้เกิดอะไรครับมันให้ก่อได้เกิดก่อให้เกิด demand เทียมขออภัยก่อให้เกิด supply เทียม
อืม
supply เทียมก็หมายความว่า
อืม
จริงๆแล้วใช้คำว่า demand เทียมดีกว่า demand เทียมก็คือความต้องการซื้อหุ้นเทียม ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าปีที่แล้ว เอ็ม เอ ไอ ขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นมาได้ยังไงทั้งที่ผลประกอบการก็ไม่ได้ตามมาเร็วใช่ไหมครับมันก็ขึ้นมาจากการปล่อยวงเงินอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มหาศาล
อืม
เพราะว่ามันมีนักลงทุนรายย่อยเข้ามาเยอะอ่ะโบรกเกอร์ก็ปล่อยให้เยอะนะครับพอปล่อยวงเงินปล่อย margin ให้เยอะก็ไล่หุ้นขึ้นมาแต่ละตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียบเลย ถ้า เอ็ม เอ ไอ เฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบแปลว่าครึ่งหนึ่งต้องปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือหมายถึงค่าเฉลี่ย ดังนั้นแปลว่าที่ผ่านมามันขึ้นมามากเกินไปด้วยเงินอะไรครับ supply เทียมเรียกว่า supply เทียมก็ได้ปริมาณเงินที่มันเข้ามาเนี่ย money supply เทียมที่มันเข้ามาเยอะ แล้วด้วยความที่มันอยู่สูงและนับจากนี้เนี่ยไอ้ money supply ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะหายไป มันกำลังจะหายไปแล้ว ก็แปลว่าไอ้หุ้นที่มันค้างอยู่ในที่ที่สูงทั้งหลายเนี่ย มันก็จะทนถอยลงมา มันจะไม่ใช่ดิ่งนะฮะ
อืม
แต่มันจะถอยลงมาเรื่อยๆ แล้วมันจะกลายเป็นสภาวะซบเซาครั้งใหญ่ของบรรดาหุ้นเล็ก ผมก็เลยจะพยายามสื่อสารว่าเนี่ยอาจจะเป็นยุคน้ำแข็งของหุ้นเล็กเลย ก็ว่าได้นะฮะ
อืม
ณ จากนี้นะครับ นะครับ
ครับคุณปิงครับขอสักเอ่ออีกส่วนหนึ่งคือเรื่องแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมหรือว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นและเรื่องของจังหวะในการเข้าไปกำกับดูแลคุณปิงมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
เอ่อ ในการเข้าไปกำกับดูแล ผมยังคงเชื่ออยู่เหมือนเดิมนะครับ ว่าภายใต้ระบบปัจจุบันเนี่ย
อืมๆ
มัน มัน มันไม่ได้มีปัญหา อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
อืมๆ
ถ้าให้ออกมาตรการมากกว่านี้ มันทำได้นะครับ ตลาดทำไมจะทำไม่ได้นะครับ แต่มันจะทำให้การดำเนินงานของแต่ละโบรกเกอร์มันลำบาก
อืม อืมๆ
นะครับ สิ่งเดียวที่เราควรต้องทำก็คือโบรกเกอร์ต้องมีความระมัดระวังในตัวเอง อย่า take risk เกินตัวนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้คือ take risk เกินตัวมาก มันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงสภาพคล่องอย่างที่เราได้เห็นนะครับ
อ๋อ
สิ่งนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ การที่มีธุรกรรมที่มีเจตนาแอบแฝงแบบนี้ แต่ว่า ด้วยมาตรการต่างๆที่มันไม่ได้แบบเต็มที่จนเต็มร้อยเนี่ย หรือต่อให้เต็มร้อยมันก็จะมีรูโหว่อยู่ดีนะครับ
อืม
ดังนั้นเรื่องแบบนี้เราห้ามไม่ค่อยได้หรอก สิ่งที่เราต้อง
อืม
อืม
ทำด้วยตัวเราเองก็คือระมัดระวัง ระมัดระวังในแง่ของโบรกเกอร์ก็ต้องระวังตัวเอง นักลงทุนก็ต้องมีความระมัดระวังด้วยตัวเองด้วยนะครับ มันห้ามไม่ได้จริงๆครับนะครับ
อืม
ไม่อยากมันก็ไม่ควรเกิดอะนะ
อือฮึ
แต่เราสามารถป้องกันได้ครับ มันเหมือนคุณออกไปขับรถอะ
ค่ะ
อืมๆ
คุณมีกฎหมายดีแค่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็ยังต้องเจอรถที่มันไม่ระวังกระเลวกระลาด
นึกออก
แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหากับคนอื่นอยู่ดีถูกป่ะ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราก็ต้องระวังในการขับรถของเราอย่างเต็มที่ แค่นั้นเองครับ นะครับ มันไม่สามารถมีกฎอะไรที่จะมาคุมได้ทั้งหมดอะ
อืม
ถ้าคุมได้ทั้งหมดก็ไม่ต้องออกไปขับรถนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่คุณปิงพูดถึงความเสี่ยงของโบรกว่ามีบางแห่งก็มีความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องเหมือนกันเฟิร์นขอถามไม่แน่ใจตอบได้แค่ไหนว่าเอ่อมี ที่ไหนเสี่ยงถึงขั้นมีวิกฤตสภาพคล่องหรือว่าจะล้มจากกรณีหุ้นมอไหมคะ
ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ เพราะว่าบางโบรกเกอร์ก็ไม่ได้มีสภาพคล่องในการดำเนินงานที่ดีนะครับ ไม่ได้มี ทุนเป็น backup หน้าตัก เราจะเห็นได้ว่าเขามีการเพิ่มทุนบ่อย
อืม
นะครับ หรือหากลุ่มทุนบ่อย
อืม
แบบหากลุ่มทุนใหม่ๆบ่อยแบบนี้ โบรกเกอร์แบบนี้ก็จะมีความเสี่ยงนะครับ ก็คือทุนไม่
อืม
อืม
นิ่งอ่ะ โบรกเกอร์แบบนี้จะเสี่ยงนะครับ ก็ถามว่าในปัจจุบันใน
อืม
บ้านเรามันมีโอกาสไหมก็มีครับ มี ครับ
มี มีนักลงทุนถามมาน่าสนใจนะคะว่าเราจะหาไอ้ตัวเงินทุนสภาพคล่องเนี่ยนะคะของโบรกเกอร์แต่ละแห่งได้จากไหนคือข้อมูลนะคะอย่าง อย่างถ้าสมมติของธนาคารพาณิชย์เนี่ยเราดูได้จากแบงก์ชาติหนูไม่แน่ใจนี้จากไหนเช่น แอสโก หรือเปล่า เอ่อ สมาคมบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าสำนักงานกลตหรือยังไงมี มีข้อมูลหรือที่หาข้อมูลเหล่านี้ไหมคะ
โอ้เอ่อวิธีการที่ดีเราก็อาจจะต้องดูงบการเงินของบรรดาโบรกเกอร์นะครับซึ่งเขามีการเปิดเผยอยู่แล้วนะครับดูงบการเงินนะครับดูกระแสเงินสดของเขาให้ดีนะครับนี่อย่างที่อย่างนี้อย่างแรกนะครับ
อืม
อย่างที่สองเนี่ยผมคิดว่า เอ่อคงเป็นอย่างที่คุณเฟิร์นบอกเราก็ต้องไปหาข้อมูลจากทางด้านพวกนั้นมากขึ้นนะครับ
อืม
ทีนี้ในกรณีพวกนี้เนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆว่าผมไม่สามารถที่จะหาแหล่ง ที่ชัดเจนให้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็บังเอิญผมก็แจ็คพอตได้ทำงานแต่โบรกเกอร์ที่มันมีไซส์ที่ใหญ่
อืม
แล้วก็ทำงานกับโบรกเกอร์ที่
อืม
underbank นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันหาข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายแต่ถ้าโบรกเกอร์อื่นที่มันมีไซส์ค่อนข้างเล็กเนี่ยผมก็จนจนปัญญาเหมือนกันนะครับว่าจะต้องไปดูจากที่ไหนนะครับ
อืม ค่ะขออีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าเมื่อสักครู่คุณปิงถามเอ่อพูดขึ้นมาบอกว่ามันก็จะทำให้ margin เนี่ยมันถูกจำกัดถูกไหมคะเอ่อแล้วก็มันจะส่งผลต่อหุ้นเล็กแน่ๆนะคะทีนี้เสน่ห์หุ้นไทยอย่างหนึ่งต้องยอมรับมันเป็นเรื่อง
ครับ ครับ
อืม
ของสภาพคล่องที่สูงนะคะในช่วงก่อนหน้านี้เอาฝรั่งที่เข้ามาหรือใครที่มาเทรดก็จะรู้ว่าเราสภาพคล่องสูงมากตรงนี้มันจะลดน้อยไปทำให้ความน่าสนใจหรือณเหตุการณ์นี้ต่างชาติเขามองตลาดไทยว่ามัน
ครับ
ยังไม่ well standard หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เรา เรามีการพูดคุยด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อต่างชาติจะขาดความมั่นใจกับเรา ไหมกับเหตุการณ์นี้นะครับผมคิดว่า อืมต่อให้ไม่มีเหตุการณ์นี้เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจอะไรกับเราอยู่แล้วอะครับ นะครับเอาตรงๆนะครับ ต่อให้ไม่มีเหตุการณ์นี้นะต้องเข้าใจต้องยอมรับก่อนนะต้องยอมรับก่อนว่าต่อให้ไม่มีเหตุการณ์นี้เขาก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจอะไรกับเราอยู่แล้วตลาดเราค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับเอ่อ
อืม
global market นะครับหรือเทียบกับตลาดหุ้นสหรัฐก็ได้เราไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แต่แต่เหตุการณ์เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ผมว่าไม่ได้ไปกระทบกระเทือนความรู้สึกอะไรมากแล้วก็เราต้องเข้าใจก่อนว่าต่างชาติเวลาส่งคำสั่งซื้อขายเข้ามาเขาก็จะมีโบรกเกอร์ขาประจำที่เขาส่งอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ได้เห็นอย่างเช่นก็มี เจ พี Morgan Credit Suisse ยู บี เอส นะครับ C เอ่อ ซี แอล เอส เอ หรือแม้กระทั่งบรรดาโบรกเกอร์ที่ under bank นะครับเพราะว่าบรรดาโบรกเกอร์ที่ under bank มันอาจจะทำธุรกรรมง่ายหน่อยซึ่งบรรดาโบรกเกอร์
อืม
อืม
เหล่านี้เนี่ยมันมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ผมเลยไม่คิดว่าจะทำให้เขาขาดความเชื่อมั่นกับเรามากขึ้นนะครับคงไม่คงไม่นะครับ
อืม
นะครับ
อืม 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 ได้ค่ะ มาเข้าใจว่าไม่แน่ใจมีหลายคนบอกว่าคุณปิงไม่สบายด้วยหรือเปล่า อาจจะ
ก็ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลกับลูก
อ๋อ
พอดีเดี๋ยวลูกไม่สบาย แต่ก็พออยู่กับลูกมากๆเข้า
อืม
อ๋อ
เราก็เลยไม่สบายตามไปด้วยเลยนะครับ
อ๋อ
<chuckles>
ครับ
รักษาตัวหายไวๆแข็งแรงไวๆนะคะ
หายไวๆนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับ
ว่าเสียง ได้เลย ขอบคุณมากๆด้วยค่ะ ที่มาให้ข้อมูลกับแฟนๆ Morning Wealth เช้าวันนี้นะคะ
ครับครับ
รบกวนแต่เช้าเลย ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากครับคุณปิงครับหายไวๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ ก็เป็นแหล่งข่าวที่น่ารักนะคะ
อืม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ